สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับนาย Peanut Gamers กันอีกแล้วนะครับ เรามาอยู่ใน The Room epilogue ภาค พิเศษนะครับ ภาค epilogue ครับ เราทะลุมาแดนต่างมิตินะครับ เข้ามามีกล่องหนึ่งใบครับ กับจดหมายอีกหนึ่งฉบับครับ ไปดูที่จดหมายครับ เป็นคำใบ้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฉบับครับ เป็นภาพสเก็ตของนูนเอเลเมนต์นะครับ ที่ตัวกล่องครับ ดูเหมือนจะต้องเอากุญแจมาใส่ครับ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นกุญแจครับ ที่เสาไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นลวดลายคล้ายๆลายวนน้ำนะครับ ที่โต๊ะมีกุญแจครับ รูสองรูครับ มีอะไรบางอย่างหายไปครับ ตรงนี้มีจุดครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เป็นลวดลายครับ เหมือนดวงตาแห่งลาครับ นี่ก็ เป็นเหมือนกับรหัสนะครับ มีหนึ่งจุดกับสองจุดเลยครับ ไปกันต่อครับ ที่หัวโต๊ะครับ มีป้าย เหมือนเดิมครับ Limited Edition ครับ แล้วก็ ที่โต๊ะเหมือนเป็นช่องหยอดเหรียญครับ อ๋อเป็นสวิตช์ครับสไลด์ได้ครับ มีหมายเลขหนึ่ง สอง สามออกมาครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แปลกๆครับ ยังไม่มี จุดบอกครับ ตรงส่วนอื่นไม่มีอะไรแล้วครับ ที่ตัวกล่อง ด้านบน ไม่มีอะไรครับ ลองใช้ แว่นส่องดูครับ ที่กล่อง ไม่มีอะไรนะครับ ที่โต๊ะครับ มี คล้ายๆลายมือครับเรืองแสงครับ หมุนได้ครับ เป็นรอยมือครับ มีสวิตช์ครับ อีกฝั่ง เป็นเฟืองสามเหลี่ยมครับ เราก็ไปสำรวจที่โต๊ะครับ ใส่แว่นสำรวจครับ ด้านบนนี้เป็นเหมือนสวิตช์ครับ เลื่อนลงมา มีปุ่มครับ หมุนได้ครับ เหมือนต้องเอาเฟืองสามเหลี่ยมมาใส่ครับ กับสี่เหลี่ยมครับ เอาเฟืองสามเหลี่ยมมาใส่เลยครับ แล้วกดปุ่ม ทางด้านนี้ปลดล็อกครับ อันนี้ขยับได้ครับ พอปล่อยก็ กลับไปที่เดิมครับ ขยับดู เปิดเป็นสีฟ้าครับ ที่ช่องหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองครับ มีรางสไลด์โผล่มาครับ ตอนนี้อยู่ใกล้หมายเลขสองครับ เปิดหมายเลขสองก่อน แล้วก็กลับไปที่เดิมครับ ไปต่อครับ อันที่สองเปิดแล้วนะครับ หาวิธีเปิดอันที่หนึ่งครับ เรียบร้อยครับ เปิดได้หนึ่งจุดครับ ข้างบนเป็นสวิตช์ครับ ที่โต๊ะด้านบน มีลูกออฟโผล่มาครับ สำรวจลูกออฟ ตรงลายขยับได้ครับ ลองขยับดูไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับ ปลดล็อกลูกออฟครับ เปิดได้ครับ ต้องเปิดได้สุดครับ ฟันเฟืองทำงานแล้วครับ มีเฟืองสี่เหลี่ยมโผล่มาครับ กลับไปที่ตรงจุดใส่ฟันเฟืองครับ เอาเฟืองสี่เหลี่ยมมาใส่ครับ แล้วก็เปิดลิ้นชักครับ ได้กุญแจของกล่องด้านบนมาครับ เอากุญแจไปใส่นะครับ เครื่องจักรเริ่มทำงานแล้วครับ เครื่องจักรรอบตัวเริ่มทำงานแล้วครับ ปิดกุญแจดูมีสวิตช์ครับ ใช้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ของลายน้ำครับ ลองบิดไปอีกทางครับ ข้างในลายน้ำมีของอยู่นะครับ งั้นต้องเลื่อนขึ้นไปครับ เอาสวิตช์เลื่อนลายน้ำขึ้นไปด้านบนนะครับ เราก็บิดมาอีกทีครับ ได้แผ่นเหล็กมาครับ กับกุญแจนะครับ แผ่นเหล็กมีปุ่มสองปุ่มครับ กุญแจเป็นกุญแจธรรมดาครับ กุญแจธรรมดา น่าจะต้องมาไขตรงนี้ครับ เป็นรหัสนะครับ สามารถเลื่อนได้ แต่ยังไม่รู้นะครับ เลื่อนรหัสไปแบบไหนครับ ลองหมุนกุญแจนี้มาตรงกลางครับ มีบอกรหัสอยู่นะครับ ด้านซ้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ ด้านขวาเป็นรูปตัวนกแมงกะพรุนครับ ด้านซ้ายนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ เลยครับ ส่วน ด้านขวาครับ เป็นรูปตัวนกแมงกะพรุนครับ เรียบร้อยครับ เปิดล็อกครับ แล้วก็น่าจะปรับกุญแจเป็นตรงกลางครับ มีปุ่มโผล่ขึ้นมานะครับ ด้านซ้ายด้านขวากดได้ครับ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กดพร้อมกันครับ มีเลขรหัสโผล่มาครับ กับ แผงเรืองแสงครับ เอาแว่นส่องดูครับ แผงเรืองแสง ส่องหาเลขนะครับ มี ตัวเลขทั้งสองด้านนะครับ ด้านข้างมี ปุ่มขยับได้ครับ ต้องหามุมครับ มุมนี้ต่อกันได้ครับ เลขห้าเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขสามครับ อีกฝั่ง อีกฝั่งจะเป็นเลขกลับหัวครับ ไม่มีจุดเชื่อมโยงนะครับ เป็นห้าเจ็ดสามนะครับ ไปใส่รหัสเลยครับ ห้า เจ็ด แล้วก็สามครับ ปลดล็อกอะไรสักอย่างออกมาครับตามไปดูกันครับ ตรงนี้เป็นแผ่นดำๆครับเรืองแสงครับ อีกฝั่ง เป็นช่องสี่เหลี่ยมครับ ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ตรงนี้รหัสเปิดแล้วครับ เป็น S จุดแล้วก็หอยทาก ไม้กางเขนครับแล้วก็ สามเหลี่ยมครับ ไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ สามเหลี่ยมหอยทากไม้กางเขนแล้วก็ S S จุดนะครับ สัมพันธ์กับตรงนี้ครับ เลขสามเป็น S จุดนะครับ เลขสอง เป็นหอยทากไม้กางเขนครับ แล้วก็เลขหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมครับ เรียบร้อยครับ ได้เหรียญมาหนึ่งอันครับ ส่วน มือจับ ที่มีปุ่มสองปุ่มครับ เรามาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีเปียโนออกมาครับ ขยับได้ครับ มีตัวโน้ตที่ขยับได้สองตัวนะครับ ตามจดหมายครับ ระบุไว้ครับ กดสองตัวนี้พร้อมกันครับ แล้วก็เป็นที่ใส่เหรียญครับ เอาเหรียญใส่ ดนตรีเริ่มเล่นแล้วครับ มีปุ่มโผล่มาครับ ให้เรากดตามนะครับ โน้ตต่อไปครับ ไม่ยากครับ เรียบร้อยครับ ปลดล็อก puzzle เปียโนไปครับ ได้เหมือนเป็น มือจับเหล็กนะครับ เป็นรูปกากบาทครับ เอาไปใส่ ตรงนี้ครับ มือจับเหล็กรูปกากบาทเอาไปใส่ตรงนี้ทั้งสองอันครับ แล้วก็ใช้กล้องสองครับ หมุนไปอีกทางครับ เป็นช่องดำๆครับ สี่เหลี่ยมสามารถสไลด์เข้ามาได้ครับ อีกทางหนึ่งครับ อันนี้ต้องขอใช้เวลาแก้ puzzle สักครู่ครับ เรียบร้อยครับ puzzle สี่เหลี่ยมปลดล็อกแล้วครับ เป็นรูบิกครับ มาอีกฝั่ง เปิดออกครับ เป็นเพชรสีแดงครับ แล้วก็ ปลดล็อกอะไรบางอย่างครับ ด้านหนึ่งเป็นกระจกครับ อีกด้านหนึ่งเหมือนเป็น puzzle ครับ แก้ puzzle ก่อนครับ น่าจะเอาเพชรมาไว้ตรงรูนะครับ ด้านหลัง puzzle สามารถเอาเพชรออกได้ครับ ทีนี้ต้อง เรียงแก้ puzzle ครับ ค่อยๆแก้ไปครับ ได้เพชรสีเขียวมาหนึ่งอันแล้วครับ ต่อไปเป็นเพชรสีเหลืองครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ ที่กล้องครับ ที่กระจกครับ มีสัญลักษณ์ แปลกๆอยู่มุมนึงครับ พลิกไปอีกด้านไม่ได้นะครับ ที่ฐานนี้ครับ เพชรสีแดง ฟิกไว้นะครับ จะต้องเป็นเพชรสีแดงครับ ไปใส่ที่อื่นไม่ได้นะครับ ส่วนเพชรเม็ดอื่น ไม่ได้ฟิกนะครับ จะใส่ตรงไหนก็ได้ ลองใส่สีเหลืองดูก่อนครับ ส่องกระจกครับ ไม่มีอะไรครับ ลองเอาแว่นส่องดูครับ เห็นเป็นเส้น อะไรสักอย่างครับ คล้ายๆสัญลักษณ์ ด้านบนซ้ายมือครับ เอาสีเขียวใส่ครับ สีเขียวใส่เส้นไม่ต่อกันนะครับ ต้องย้ายรูครับ เอา สีน้ำเงินใส่ครับ ค่อยๆใส่ไปนะครับ สีน้ำเงินเส้นต่อกันนะครับ แสดงว่ารูสุดท้ายต้องใส่สีเขียวครับ เรียบร้อยครับ ชุดสุดท้าย เอาแว่นส่องดูครับ กลายเป็นรูปสัญลักษณ์ครับ ปลดล็อกเรียบร้อยครับ กล่องเปิดอ้าแล้วครับ เปิดกล่องดูข้างในยังมี puzzle อยู่นะครับ มีเพชรออกมาหนึ่งเม็ดครับ อันนี้ เลื่อนที่แผงไม่ได้ครับ กดปุ่มตรงกลางสามารถขยับได้ครับ ทั้งหมดครับ ค่อยๆไล่เพชรไปครับ น่าจะต้องเอาเข้ารูตรงกลางครับ ไปเรื่อยๆครับ ชั้นในสุดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เพชรเข้ารูไปแล้วครับ ฝาปิดเรียบร้อย มีเพชรใหญ่ออกมาหนึ่งเม็ดครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าทำอะไรไม่ได้แบบนี้ต้องใส่แว่นครับ มีแกนโผล่ขึ้นมาครับ เป็นเหมือนภาพสามมิตินะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ เหมือนกับตาสัญลักษณ์ของเกมครับ เจอแล้วครับ เรียบร้อยครับ ประทับตาเรียบร้อยครับ มีเพชรโผล่ออกมาอีกหนึ่งเม็ดครับ ไล่เหมือนเดิมครับ ค่อยๆไปทีละเส้นครับ ไปจบที่ตรงไหน ไปที่รูเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ใส่แว่นรอเลยครับรอบนี้ เป็นตาสัญลักษณ์อีกนะครับ หาแบบหลักครับ ยังไม่ตรงนะครับ อ๋อแกนตรงกลางสามารถหมุนได้ครับ เรียบร้อยครับ เครื่องจักรทำงานเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็แว่นตาเราแตกครับ ข้างในมีประตูอีกหนึ่งอันครับ มีรากไม้เต็มไปหมด แล้วก็มีมูฟวี่ให้ดูนะครับ ดูมูฟวี่ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีคำบรรยายครับ เรียบร้อยครับ เราจบ The Room ภาค epilogue ไปแล้วนะครับ ถ้าอยากดูภาคสองต่อครับ ช่วยกันโดเนทมาด้วยนะครับ ลิงก์โดเนทอยู่ด้านข้างเลยครับ สามารถเปิดดูได้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้นาย Peanut Gamers ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย